เชียงใหม่ สุขใจกายหรืออายจา เมื่อได้บูชากราบพ่อครูบาศรีวิชัย อายเดินทางมา อายจะเช่ารถเที่ยวได้ สองแถวรถแดงพาไป เที่ยวเมืองเชียงใหม่ชมทั่วพารา
สวัสดีค่ะ แฟนคลับของสาวดำพารวย ของสาวดำมหาเสน่ห์ channel ของเย็นจิตพรทีวีค่ะ วันนี้ดีขึ้นเยอะแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับแฟนคลับที่เป็นห่วงนะคะ สาวดำพารวยก็มาเอาโชคลาภกับใหญ่ก้าวนะคะ ใหญ่ก้าวเตรียมตัวจะไปช่วยงาน แต่งของลูกหลานแกนะคะ ซึ่ง อยู่ที่บ้านกอกนะคะ บ้านลวง บ้านโนนนะคะญาติพี่น้องใหญ่ก้าวอยู่ทางนั้นน่ะเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ ไปทางบ้านหนองแวงท่าวัด บ้านลวง บ้านอะไรเหรอบ้าน หนองย่าสมงนะคะ ใหญ่ก้าวก็ กำลังจะออกไปพอดีเลย โอ้โห วันนี้รู้สึกว่าโชคดีเหลือเกิน นะคะ โชคดีมากๆค่ะ แล้วก็ พอไปหาแกก็บอกว่า โอ้จะไป ไหนละไงสัน โอ้ยลูกหลานสิอันแต่งงานกำลังสิไปนะโอ้ยจะเฝ้าไปละเขียนโชคเขียนลาภให้แน่งวดเมื่อกี้นี่เป็นจังไดละไงสันเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้อยู่ตัวละ10 บาทว่าสัน ปาดว่าไงเราได้10 บาท <laughs> ค่ะ อันแฟนเพิ่นก็คือกันเมียเพิ่นนั่นล่ะจ้ะเนาะเมียเพิ่นก็ถือ10 บาท บาดนี้อันเพิ่นก็ดีอกดีใจว่าซั่นพ่อใหญ่ดีอกดีใจแล้วเพิ่นได้ เพิ่นได้ไอ้1,000 กว่าบาทเนี่ยอัน ใหญ่เก่าก็ได้1,000 กว่าบาทเมียเพิ่นก็ได้1,000 กว่าบาท บัดนี้เพิ่นก็เลยฟ้าวจดให้ท่านผู้ชมมื้อนี้อัน เป็นมื้อดีเนาะเป็นมื้อนี้มันวันที่4 มีนาคมพ.ศ. 2563 3จังได๋คะว่ามื้อดีมื้อนี้นั่งไปไสก็คล่อง ไปไสก็สะดวกไปไสก็คล่องแคล่ว เนาะบัดนี้ผู้เพิ่นโทรมาว่าสิมาบอกกัน หวยนางนั่นเพิ่นก็โทรมาจ้ะวันนี้นางว่าสิเอาลงมืออื่นแล้วของคุณยายลพบุรีจ้ะของคุณยายลพบุรีเอาลงมืออื่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ จ้ะบัดนี้สิเอาของยายเก้าลงก่อน ของยายเก้าค่ะเพิ่นก็จดไว้ให้ไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็เฝ้าจดให้แล้วเราก็ ถามเราว่าเป็นจังไดงวดเมื่อกี้นี่คือจังอัน ไอ้ให้แม่นคักแม่นแน่แต่ว่านางวางสิดอกแล้วว่า ปกติก็มี6 7ตัวนั่นล่ะแต่ว่า มักตัวนี้แห้งก็เราก็เลยบอกแค่ตัวนี้ตัวที่มันออกนี่ล่ะท่านผู้ชม ตัวที่เราบอกนี่ก็คือ ไอ้6ไอ้368แล้วก็638แล้วก็38ตัวนี้เราบอก ถือซ้ำมึงดูเหรอคือจังนั่งว่าแล้วถือของเราอยู่ดี ค่ะ มาเนี่ยมึงว่านี่เรา บอกว่าเรา มักแห้งมักเลข2ว่าซั่นท่านผู้ชม งวดนี้เราว่าเลข2นั่นมาแน่แล้วว่าซั่น ท่านผู้ชมเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้มานั่น235แล้วก็239แล้วว่า235แล้วก็239นางบอกว่ามีจักหางละใหญ่ซั่น มี6หางพู้นแล้วว่าซั่น6หางก็เอาเมื่อรถ5ถือ3ตัวนางวางสิเนาะ เพิ่นก็เลยว่า อีกอันนึงก็สิเป็น แต่ว่าเราว่า8นี่สิมีอยู่ว่าซั่นแต่ว่าจักย่านคิดว่าสิมาล่างว่าซั่นเราว่าน่ะท่านผู้ชม อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็ว่าน่าย่านเป็นเบิ้ลเด้องวดนี้ว่าซั่นเราว่าน่ะ บัดนี้อีกอันนึงเพิ่นมักเนาะเพิ่นก็ บอกว่า063แล้วก็324ท่านผู้ชมยายเก้าเพิ่นบอกเนาะเนาะซ้ำนี่ล่ะ จ้ะบัดนี้อัน เลขที่อันเพิ่น บอกว่า2ตัวน่ะก็มี35 25ว่าซั่นท่านผู้ชม อันนี้ของยายเก้า บัดนี้นี่นางเลยว่าเอ้ายายเอาใบมาเบิ่งแหน่แต่มันมีจักโตกันหยังกันแน่นะมาให้นางเบิ่งซะซั่น เราก็เอาไว้คือกันว่าซั่นก็บ่ทันได้ซื้อว่าซั่นเราว่าของเราบ่ทันได้ซื้อ เดี๋ยวนั่งจอดรถก่อนเขาก็มานั่งจอดรถก่อนเบิ่งก่อน ว่าจะเปล่า ได้ล่ะ นี่จังได๋ล่ะของยาย ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นให้เน้นมาก็มี35 52เพิ่นให้เน้น35ท่านผู้ชม บัดนี้คันผู้ใดมักวิ่งเพิ่นก็ลั่นมาเลยนี่ก็ลั่นตีมาว่าน มี2มี5มี9มาทั้งบนทั้งล่างว่าซั่นละว่า ของเราเท่านี้แหละท่านผู้ชม ของยายเก้า เท่านี้เด้อค่ะท่านผู้ชมของยายเก้านี่เอ๊ะสมมุติ จังซี่นี่แม่เนาะมีผู้ละหน่อยๆโตจังซี่เนาะ2ตัว3ตัวจังซี่ล่ะ ผู้ใดมักตัดก็ตัดเลนเอาเนาะท่านผู้ชมเนาะ นั่งก็ไปหานำมาให้ตามเนี่ยโตนางเองก็สิได้ไปฮ้องเพลงคือกันเด้อค่ะอันมื้ออื่นนี่ อันงานแต่งเพิ่นน่ะลูกหลานยายเก้านี่ล่ะ เพิ่นว่าไปซอยแหน่ซั่น นั่นก็ว่าเอา ไปก็ไปตัวได้บุญนางว่าจั่งซี้ดอก ก็รับปากเพิ่นแล้วก็สิได้ไปตัวจะมื้ออื่นงานอันแต่งงานหลานสาวเพิ่น อยู่บ้านกอกแม่ค่ะบ้านหลวงบ้านโน้นบ้านหลวงว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ ค่ะ ลูกหลานยายเก้าท่านผู้ชม เพิ่นสิแต่งงานมื้ออื่นนี่นางก็สิได้ไปซอยตัวงานเพิ่นเนาะตั้งแต่ไปเอาอัน เลขเอาเบอร์เอาหวยเอาโชคลาภนำเพิ่นเอาเลขมงคลนำเพิ่นเราก็ให้ทุกเทื่อท่านผู้ชม โอ้ยเมื่อกี้นี่เนาะนางก็ ป้านางก็มานึกพ้อมันก็ตรงกับของแม่อันสมุทรปราการอีหลีเนาะ เว้ยแต่ปานนั้นก็บ่มักอยู่นางน่ะ บ่มักค่ะคันแม่สมุทรปราการเราบ่โทรมาจำจี้จำใจให้นางซื้อนางก็บ่ถือจักบาท ค่ะนี่ล่ะยามดวงนางมาเนาะ ได้เพิ่งบารมีแม่สมุทรปราการ ก็เลยได้นำเพิ่นน่ะนางก็ได้500 บาท ค่ะบัดนี้อันส่วนลอตเตอรี่ ไอ้สลากกินแบ่งของรัฐบาลนั่นว้าย เป็นปึกเลยของนางบ่ทันได้ตรวจเลยบ่ทันได้ตรวจทอเดี๋ยวนี้ล่ะท่านผู้ชม เนาะค่ะเนาะ จดไว้ได้อค่ะเด้ออีพ่ออีแม่น่ะจดไว้แน่ค่ะมักตัวใดก็จดเอา เฮ็ดจังนางว่าล่ะ เบิ่งคลิปของช่องสาวดำพารวยช่องดำมหาเสน่ห์ channel ช่องเย็นจิตพรทีวีคอมโบจดไว้ในเด้อจ้าจดไว้ขอคลิปแต่ละคลิปน่ะ จดไว้เลยจดไว้ก็บ่เสียหลายจดไว้บัดนี้ใกล้สิฮอดมื้อ จดไว้แล้วก็จดชื่อไว้พร้อมว่า อันที่เฮาเขียนไว้นี่ของผู้ใดเพราะว่านางสิบอกไว้เบิดว่าของไผ อันนี้ของยายเก้าเด้อจ้าของยายเก้าของอาจารย์จิ๊บลงไปแล้วน้องจิ๊บลงไปแล้วแล้วก็สาวโคราชลงไปแล้ว สาวกระบี่ลงไปแล้วท่านผู้ชม ค่ะ ท่านผู้ชมลงไปแล้วเด้อจดไว้ค่ะ จดไว้ว่าของไผสิเข้าของไผสิถือเฮาจดไว้จดชื่อไว้พร้อม ใบนานี่สาว โคราชนานี่สาวกระบี่นานี่ยายเก้านานี่ แม่นหยังล่ะนางอาจารย์จิ๊บน้องจิ๊บจังซี่บัดยามมื้อใกล้ๆมื้อเฮาสิอันเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเฮาก็เอามาเบิ่ง ว่ามักอันไหน มันอันเลขมงคลมันเตะตาโตใดเฮาก็จดไว้เฮาก็ไปหาซื้อ ลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากความรักความคิดถึงไปถึงแฟนคลับทั่วประเทศไทยรวมทั้งอยู่เมืองนอก นะคะทำมาหากินอยู่นู่นก็ขอให้ร่ำให้รวยขอให้ถูกหวยงวดนี้นะคะทุกท่านน่ะนะคะ เฮ็ดจังนังบอกเบิ่งค่ะเฮาจดไว้โลดบัดยามอันออกมาเฮาจะได้ฮู้ว่าคลิปของผู้ใดเข้า ว่าอย่าลืมนะค่ะว่าถ้าของผู้นี้เข้า บัดของผู้นั้นบ่เข้าบ่ตามบ่แม่นเด้อจ้ะ เฮาต้องตามค่ะที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นให้มานี่เพิ่นต้องมีอันเข้าอยู่แล้วล่ะจ้ะบ่เข้างวดนี้ก็เข้างวดหน้า เด้อค่ะท่านผู้ชม นั่นก็ไปเอามาฝากท่านผู้ชมแล้วมื้ออื่นก็สิได้ถ่าย อันฮ้อง เพลงแสดงอันที่ว่าไปฮ้องงานแต่งเพิ่นมื้ออื่นนะสิได้เอาลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ฟังอยู่เด้อจ้ะจักว่าสิเป็นจั่งใดบุนางบ่สำบายเพราะนางวินม่องๆตั้งแต่มื้อสองมื้อนั่นล่ะ ตั้งแต่ทุกมื้อนี่ก็ยังโทรมาอยู่ท่านผู้ชม6 โมงเช้าก็โทรมาแล้ว4 ทุ่มยังโทรมา6 ทุ่มก็ยังโทรมานางก็ บ่ว่าหยังดอกอยากโทรก็โทร ค่ะอยากโทรก็โทรมาจ้ะบ่ว่าหยังเนาะก็เนาะ อันนี้คันฟังคลิปนางแล้วผู้เพิ่นเข้าใจตั้งสติได้ก็บ่ต้องโทรมาจ้ะ เบิ่งในช่องนางนั่นน่ะ นางก็สิเขียนขึ้นมาจั่งซี้ล่ะว่าน่ะ เลขมงคลแม่สมุทรปราการจั่งซี้ก็สิเข้าใจแล้วตัวค่ะ เพิ่นบ่ได้มาให้2คลิป3คลิปเด้อค่ะเพิ่นให้คลิปเดียวเท่านั้นล่ะ คันนางเขียนขึ้นว่าจั่งซี้แล้วบ่ว่าสิเป็นช่องดำมหาเสน่ห์ channel ช่อง เย็นจิตพรทีวีคอมโบ้แล้วก็ช่องสาวดำพารวย หน้าปกหน้าช่องอาจจะขึ้นบ่คือกันแต่ว่าไอ้คำที่ว่าแม่ เลขมงคลแม่จากสมุทรปราการเนี่ยอันสิขึ้นจังซี่หมดค่ะเบิ่งช่องใดก็ได้เด้อค่ะเด้อตัวเลขอันเดียวกันค่ะเสียงแม่เว้ากับเสียงแม่ผู้เดียวกันเด้อค่ะ เนาะเว้าทำความเข้าใจกับแฟนคลับนางเนาะค่ะเนาะ โอ้ยขับรถหมดมือหมดกำเนาะ นางก็ได้ โอ้ยบ่สำบายปานใดก็ได้ขับเนาะรถนี่ก็ดี เมื่อยปานใดคันเพิ่นจ้างไปฮ้องเพลงก็ไปเนาะ หาเลี้ยงเจ้าของกับหมาน้อย กับบักหลาโตโต้ซาร่ายาย่า เดือนหนึ่งก็ หลายพันอยู่ได้3โตนี่ นางก็เลี้ยงง่ายๆหนึ่งนางก็เป็นคนกินง่ายอยู่แล้ว เนี่ยกินข้าวเหนียวกับส้มตำ กับอันปลานิ่นทอดก็พอแล้ว บาดนี้ไอ้อันนึงก็ กินโจ๊ก กับไข่ต้มกับผักนี่ก็พอแล้วจั่งซี้ล่ะนาง บ่ได้บ่ดื่มบ่กินอิหยังเลยนอกจาก ข้าว เหนียวร้อนๆนี่โรยเกลือข้าวเหนียวร้อนๆโรยเกลือแล้วก็ ว่าคือจั่งอีพ่ออีแม่เพิ่นพาว่าแต่ก่อนเนาะข้าวเหนียวร้อนๆปั้นออกมาแล้วก็เอาเกลือนั่นโรย มันหมูมันเป็ดมันไก่มันช้างมันม้ามันวัวมันควาย มันหมูมันเป็ดมันไก่มันช้างมันม้ามันงัวมันควาย แม่ใหญ่เลาว่าแล้วเลาก็ อันโรยในขณะที่โรยเกลือเพิ่นก็ว่าพร้อมเอามากินก็แซ่บแซ่บท่านผู้ชมสมัยนางเป็นเด็กน้อยนางก็เอามาเฮ็ดเบิ่งอันอีพ่ออีแม่เลาพาเฮ็ดอะเลาเฮ็ดบ่นางก็นั่งอ้อมอันกองไฟ อีแม่เลาก็ อันข้าวเหนียวสุกแล้วเลาก็อันคั่วข้าวเหนียวเสร็จแล้วแล้วก็เอาข้าวเหนียวมาใส่แล้วก็จับมาปั้นบักใหญ่หนึ่งลูกสองสามคนนั่งอ้อมกองไฟแล้วก็ เอาอีนางเอาเกลือมาดูซั่นว่าหยิบกำเกลือไปแล้วแล้วก็โรยเลยโรยข้าวเหนียวร้อนๆน่ะ มันหมูมันเป็ดมันไก่มันช้างมันม้ามันงัวมันควายแล้วว่าน่ะว่าแล้วก็โรยพริกก้อนเข้าไปมาโรยๆแล้ว เหมาะเพิ่นก็มาปั้นให้พวกนางคนละปั้นน่ะแซ่บแซ่บนางก็ลองเฮ็ดเบิ่งก็ยังแซ่บคือเก่าอยู่แหมท่านผู้ชม แซ่บคืออันอีแม่เลาเฮ็ดให้แต่นางน้อยๆแหมเนาะ โอ้ยคิดเห็นเพิ่นแล้วก็ เพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้กินแล้วก็คิดฮอดเพิ่นเนาะ ตะกี้ที่ว่านางป่วยอะที่ว่านางป่วยเหลือแต่กระดูกที่ว่านอน น้ำตาไหลเปียกหมอนลูกบักใหญ่เนี่ยท่านผู้ชม รอมื้อสิไปซื่อๆ แม่ที่นางบ่บอกผู้ใดเลยบ่บอกพี่บอกน้องบ่บอกพ่อบอกแม่เลยว่านางหายไปไสนางที่นางป่วยอะจ้ะ ป่วยหลายปีป่วยจนไปไสบ่ได้เนาะรถ BM จอดอยู่แต่ล่างคอนโดก็จนว่าหนูกัด นกหนูงูแมงสาบกัดมุนอุ้ยปุ้ยรถนางรถ BM รุ่น 520i น่ะ คัน สีงาช้างน่ะจ้ะ รุ่น 520i น่ะของนาง บาดนี้โอ้ยนอนเป็นปีสองปีพ่อแม่ ซัวฟื้นขึ้นก็ ไอ้ชี้บ่ได้แล้ว หนูจักหนูจักตุ๊กแก จักแมลงสาบจักอิหยังมากัดมุ่นอุ้ยปุ้ยรถ BM นางน่ะตอนนี้นางป่วยเนาะ บัดนี้อัน เฮือกสุดท้ายบั้นปลายชีวิตสุดท้ายตอนที่เหมือนคือจั่งนางสิสิ้นใจนั่นล่ะ ลำบากลำบนอะไรอย่างกับนางปลงทุกอย่างได้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยจ้ะท่านผู้ชม บัดนี้แม่นางนี่จักว่าเพิ่นฮู้มาแต่ไส เพิ่นนั่งรถไปหานางอยู่หม้องนางอยู่น่ะ ตอนนี้ตอนนั่งฟื้นแล้วเด้น้องลุกได้แล้วที่ไปอาบน้ำมนต์กับหลวงพ่อวัดราชนุนนะจ๊ะ บาดนี้หันหน้ามาเห็นอีแม่มาโอ้ย นั่งดีใจนั่ง ฮ้องแบบฮ้องไห้อ่ะฮ้องไห้แบบบ่รู้ตัวเลย กอดแม่บัดนี้โอ้ยตอนนั้นยังอยู่ในความทรงจำนางตลอดนางกอดอีแม่ใหญ่เนี่ยกอดแม่นางเนี่ยอบอุ่นอบอุ่นความอบอุ่นตอนนั้นนางคิดได้ยามไหนนางก็คิดฮอดแม่แฮงแฮงแล้วก็ ฮู้เลยตอนนั้นนะคะว่าความสุขในโลกนี้บ่มี เฮาบ่มีได้กับผู้ใดนอก บ่มีได้กับความฮักกับผู้ใดที่บริสุทธิ์คือจังกับพ่อกับแม่เฮาเนาะท่านผู้ชมเนาะ นางกะ บัดนี้เพิ่นก็ลูบหัวนางแล้วเพิ่นก็ว่าอีนางมึงเป็นยังไงบ้างลูกเอ้ยมึงเจ็บมึงไข้มึงบ่สำบายทำไมมึงบ่เห็นบอกพ่อแม่พี่น้อง มาอยู่นี่ลูกเอ้ยเกือบพ่อแม่ก็บ่เห็น นี่แม่ก็ได้มาหาแล้วนางมึงกินข้าวหรือยังว่าซั่นแม่นางเพิ่นเป็นคนโคราชเนาะ นางก็ว่า ยังจ้า นางก็เหลือแต่กระดูกดำๆคิกมิกยืนอยู่น้ำหนัก40กว่ากิโลอะตอนที่นางป่วยหลายๆน่ะ บาดนี้ท่านผู้ชมแม่เพิ่นก็ไปเอาอันบักต้นแหมค่ะบักต้นบ้านเฮาเนี่ยเอิ้นบักต้นเนาะเอาบักต้นแหมค่ะเอาบักต้นมาแกง โอ้ยเพิ่นแกงใส่น้ำปลาแดกอีพ่ออีแม่เอ้ยแซ่บหลายเพิ่นก็ไปซื้อข้าวเหนียวอยู่ทางไอ้หน้าคอนโด แม่ไปซื้อข้าวเหนียวมาให้ฮ้อนๆกับ ซื้ออันปลา มันปลาอีหยังอะเพิ่นเอิ้น ปลาอีหยังบุปลาอีหยังก็ปลากระเพาะปลาหยัง ปลาอีหยังวะจำบ่ได้แล้ว เพิ่นซื้อมาแล้วเพิ่นก็ซื้อหน่อไม้มาท่านผู้ชมแล้วเพิ่นก็มาอ่อม มาเฮ็ดแกงอ่อมใส่บักโตนใส่น้ำปลาร้าหอมๆแล้วก็ใส่ใบผักอีตู่ เอาหน่อไม้เพิ่นเอาใส่นำแซ่บแซ่บ นั่งทั้งกินทั้งน้ำตาไหล ทั้งกินทั้งฮ้องไห้นั่งแบบฮ้องน้ำตามันไหลฮ้องไห้แบบดีใจที่เห็นแม่ นึกว่ามันสิสิ้นชีวิตก่อนน่ะสิเห็นพ่อแม่แต่ว่านางตั้งใจบ่บอกผู้ใดอยู่แล้วว่าตอนที่นางเป็นหลายๆ ปลงหมดแล้วบ่บอกผู้ใดบ่เครียดบ่โกรธบ่ขมผู้ใดนางคิดว่านางสิไปดีๆงามๆว่าจั่งซี้ล่ะ ท่านผู้ชม คลิปนี้เป็นคลิปหวยใหญ่เก้าเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมจดไว้เด้อค่ะ จดไว้เนาะค่ะเนาะสำหรับช่องสาวดำพารวย ช่องดำมหาเสน่ห์ channel ช่องยาจิตพอทีวีคอมโบ ไม่สนับสนุนให้ท่านเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ เป็นเพียงช่องทางนะคะ เป็นช่องที่แนะนำเพียงช่องทาง เป็นเพียงช่องทางที่จะให้ท่านไปหาซื้อเลขมงคลสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวย ให้สาวดำมหาเสน่ห์ channel ให้เย็นจิตร พรเทวีด้วยนะคะ ทั้งสามช่องนะคะ กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อ อีพ่ออีแม่ พี่ป้าน้าอา สุผู้ทุกคนจ้ะ ทุกคนก็ลำบากทุกคนเนาะ ก็เนาะ ก็หวังนี่ล่ะ หวังจะได้กับ ได้หวังจะได้โชคลาภกับนางนี่ล่ะ กับแม่นี่ล่ะ กับทุกคนที่เพิ่นให้เลขมงคลมานี่เนาะ ขอทุกๆท่านโชคดีเด้อจ้า สวัสดีจ้า
เชียงใหม่สุขใจกายหรืออ้ายจ๋า เมื่อได้บูชา กราบพ่อครูบาศรีวิชัย อ้ายเดินทางมา อ้ายจ๋าเช่ารถเที่ยวได้ สองแถวรถแดงพาไป เที่ยวเมืองเชียงใหม่ ชมทั่วพารา เชียงใหม่ อ้ายหนาวกายใจสะท้าน พูดจาปากหวาน บนดอยสุเทพครวญหา กราบพระธาตุทอง ใจผ่องบุญแล้วอ้ายจ๋า ดอยปุยงามจริงหรือว่า ชอบดูแม่ค้า ชาวม้งเชียงใหม่ กิ่วแม่ปานม่านหมอกอ้ายได้ยน ดอยอินทนนท์ สูงสุดสยามเมืองไทย ที่บนดอยคำ อ้ายพร่ำล้ำค่ายิ่งใหญ่ อ้ายกราบหลวงพ่อทันใจ ขอพรอะไรเปิดใจฝากลม เชียงใหม่ อ้ายหนาวกายใจครวญคราง บนดอยอ่างขาง น้องมีที่อ ชื่นชม เจ้าชู้ปากหวานอยากได้น้องคลายหนาวลม อ้ายจ้าน้องกลัวระทมกลัวยืนคืนคมที่ดอย อ่างคา ทิวแม่ปานม่านหมอกอ้ายได้ยน ดอยอินทนนท์สูงสุดสยามเมืองไทย ที่บนดอยคำอ้ายพร่ำล้ำค่ายิ่งใหญ่ อ้ายกราบหลวงพ่อทันใจ ขอพรอะไรเปิดใจ ฝากลม เชียงใหม่ อ้ายหนาวกายใจควรคลาย บนดอยอ่างขางน้องมีที่อ้ายชื่นชม เจ้าชู้ปากหวานอยากได้น้องคลายหนาวลม อ้ายจ้าน้องกลัวระทมกลัวยืนคืนคม ที่ดอยอ่างขาง